ที่ที่เกิดของปู่พญานาคอะอยู่คำชะโนดล่ะ ปู่ศรีสุทโธกับย่าศรีสุโธมา
โอ้น้องภูมิอยากไปเอ่อน้องภูมิอยากไปหาเพิ่นก่อนออกพรรษาบ่ลูก
บ่ไปตรงพรรษาเลยครับ
ตรงตรงพรรษาสวัสดีครับยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยผู้ต่อพารวยครับมื้อนี้มาหาน้องบูมครับอ่างวดที่แล้วน้องบุญจุดธูปให้สองสองสี่ก็ลงแค่สองตัวนะครับมาสองสี่แต่ว่าสี่สี่บ่ได้ลงให้ครับ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี กะผู้ใดโชคดีกะอย่าลืมนะครับเด้อคิดฮอดน้องบูมนะครับ เอฟ ซี ครับกลับมาหาน้องบูมอีกเช่นเคยนะครับเนาะใกล้สิออกพรรษาแล้วเพราะว่าช่วงเขาพรรษาอยู่หันน้องบูมว่าปู่เพิ่นจำศีลเพิ่นบ่มาเนาะครับเนาะอืมก็ใกล้มือใกล้เว้นเข้ามาแล้วสิออกพรรษาลาพระเจ้าแล้วปู่เพิ่นคงคงสิให้โชคให้ลาภได้ครับ เอฟ ซี ครับเสียดายเนาะครับเนาะบ่ได้ลงซีซีให้แต่ว่าสองซีลงเต็มๆครับ เอฟ ซี ครับเป็นเลขธูปน้องบูมนะครับนะเมื่อนี้ก็สิมาหาน้องบูมอีกเนาะครับเนาะไปสอบถามน้องบูมว่าสิฝันบ่หรือว่าน้องบูมสิจุดธูปให้สิให้น้องบูมเลือกธูปให้นำเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับไปเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นครับ เอฟ ซี ครับไปน้องบูมก็นั่งถ่ายอยู่นี่ยิ้มเป้ยเป้ยเพิ่นดีใจหลายว่าซั่นว่าครับ เอฟ ซี ครับเอาหวัดดีครับน้องบูมหวัดดีครับสวัสดีครับเป็นยังไงลูกล่ะฝันดีบ่
บ่ฝันเลยครับ
บ่ฝันเลยปู่เพิ่นบ่ทันได้มาหาบ่
บ่ครับ
ใกล้สิออกพรรษาแล้วเด้ลูก
ยังบ่ครับ นอกจากสิจบออกพรรษา
ออกพรรษาเรียบร้อยแล้วเพิ่นก็สิมาหา
แม่น
น้องบูมอยากไปหาเพิ่นบ่
ก็
อยากไปคำชะโนดบ่ลูก
ไปอยู่ครับ
อยากไปอยู่แม่นบ่อ่าเดี๋ยวมีโอกาส
ที่ที่เกิดของปู่พญานาคอะอยู่คำชะโนดล่ะ ปู่ศรีสุทโธกับย่าศรีสุโธมา
โอ้น้องภูมิอยากไปน้องภูมิอยากไปหาเพิ่นก่อนออกพรรษาบ่ลูก
บ่ไปตรงพรรษาเลยครับ
ตรงตรงพรรษาเลย
วันพรรษาเลย
ในพรรษาในก่อนสิออกพรรษาตัวเออขั้นตรงพรรษาเลยมันมันมันมีทุกที่เด้เฮาสิไปได้บ่คนสิบ่หลายประโทษติสิบ่เหยียบกันเถอะบ่
เราไปก่อนก็ได้ครับ
เออไปก่อนก็ได้แม่นบ่
แม่น
อ้าว เอฟ ซี ครับ
แต่ว่าตอนออกพรร
อ่า
ตอนออกพรรษานี่ มื้อออกพรรษานี่ต้องจุดกระโพกให้เพิ่น
ต้องจุดกับประทัดจุดตะโพกให้เพิ่น
แม่น
อ๋อครับเอ๊ะน้องบูมอยากได้บ่อยากได้ประทัดอยากได้กระโพก
แม่น แม่น
ประทัดกับกระโพกอันเดียวกันเด้อครับ เอฟ ซี ครับประทัดต้องจุดเนาะครับเนาะมือออกพรรษาอ่าเดี๋ยวสิมีเซอร์ไพรส์ผู้ใดสิเป็นอ่าเจ้าภาพซื้อประทัดมาให้น้องบูมก็ได้เด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับคือประทัดประทัดนี่เป็นม้วนม้วนละสี่ร้อยห้าร้อยบาทนะครับ เอฟ ซี ครับเฮาจุดมันสิมีประมาณสามร้อยนัดสองร้อยนัดหลักก็สิมีตัวเลขอยู่ในประทัดพร้อม เลขธูปน้องบูมว่างหันมีคนได้นำบ่ลูก
บ่รู้
บ่รู้กับบ่ทันมีคนทักทายมาเนาะว่ามีผู้ใดใดบ่มื้อนี้น้องบูมสิเลือกธูปให้น้องบูมสิเลือกธูปพญานาคธูปแดงธูปเขียว
ธูปเขียวครับ
เอาธูปเขียวเอาให้เดี๋ยวเทออกมาให้น้องบูมเลือกเอาเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับว่าสิเอาธูปเขียวอันใดอ่ะน้องบูมอ่าโชว์ให้ เอฟ ซี เบิ่งแน่ลูกธูปเขียวเป็นธูปพ่อปู่ศรีสุโธมื้อนี้น้องบูมสิจุดให้ครับ เอฟ ซี ครับว่าสิได้ตัวใดนะครับเนาะอืมตัวใดอ่าไปเบิ่งเลขธูปน้องบูมจุดให้อยู่ศาลปู่พญานาคครับพี่ครับที่น้องบูมเคยไปล่ำนั่นแหละครับนะครับนะครับเนาะไปน้องบูมไปจุดธูปไปนะครับไปบาทนี่
ธูปนะครับ
โอ้วันอืมจุดจุดธูปไหว้ก่อน
จุดธูปอธิษฐานก่อน
จุดธูปไหว้เก้าดอกก่อนลูกครับ เอฟ ซี ครับไปเบิ้งน้องธูปน้องบูม <laughs> น้องบูมสิจุดธูปให้เลขธูปน้องบูมงวดที่แล้วสองสองสี่แล้วก็ตัดสองสี่ไว้ให้ด้วยครับเด้อ เอฟ ซี ครับอันนี้ปูมองอ่าหัวตั้งแต่เฮ็ดมาอ่าเริ่มทายทำน้องบูมตั้งที่แรกเนาะครับเนาะอย่างว่าตอนนั้นน้องบูมก็ว่าไคโลไคโลมาตลอดเข้ามาตลอดครับศูนย์เก้าแน่ศูนย์หกแน่ศูนย์แปดแน่นะครับเนาะไคโลน้องบูมเข้ามาตลอดครับพี่ซีครับบัดนี้สิมาลุ้นนำกันให้น้องบูมจุดธูปให้ครับ บัดนี้น้องบูมก็จุดธูปเรียบร้อยแล้วครับพี่ครับ มาเบิ่งรุ่นเลขธูปว่าจะได้ตัวใดเนาะครับเนาะ เพราะว่างวดที่แล้วน้องบูมจุดได้สองสองสี่นะครับเนาะ คันแม่นสองสี่สี่เนี่ยโอ้ยว่าต้องเปลี่ยนยากอันนี้มันได้สองสองสี่ก็เลยตัดไว้แค่สองตัวคือสองสี่เท่านั้นครับ ผู้ใดไปซื้อซีซีผู้นั้นก็มีโชคมีหมานนะครับเด้อ หลังจากก่อนสิออกพรรษานะครับเนาะเดี๋ยวถ้า พอไหวมี เวลาว่างก็สินัดน้องบุ๋มพาน้องบุ๋มไปคำชะโนดอีกเทียหนึ่งครับพี่ครับ โอ้หัวแหลมๆว่าเลขหนึ่งฮะเลขยังก็ลูก
หนึ่ง หนึ่ง
หนึ่งบ่
ครับผม
อ่ามาแล้วเลขหนึ่งครับ
นี่ครับ นี่คือเลขหนึ่งนะครับเด้อ
อืม
เลขหนึ่ง เลขหนึ่งครับ
ออกมาแล้วเป็นเลขหนึ่งเนาะ
ครับผม
โผล่ออกมาแล้วน้องบูมว่าเป็นอะไรเลขอะไร
เลข
อืม
เก้าหรือเปล่าครับ หรือเลขศูนย์ไม่รู้กัน
อืม
อาจจะเลขแปด
เอออ่ามาลุ้นกันเนาะว่าจะได้เลขตัวไหน อืม อ่าอ้าวเลขเก้าตัวที่สองเลขเก้าชัดเจนใช่ไหมลูก
ครับ ชัดเจนครับ
นะครับอืมชัดเจนเลย เลขธูปน้องบูมงวดที่แล้วเราจุดได้ตัวไหนลูก
อืม สอง สอง สี่ครับ
สองสองสี่อืมงวดนี้
เห็นไหมครับ เลขเก้านี่ครับผม
ได้ได้มาแล้ว
ใช่ครับนี่ครับเลขเก้า
หนึ่งกับเก้าเนาะ ได้สองตัวได้หนึ่งกับเก้า
นี่ครับหนึ่งอันนี้หนึ่ง
อืม
อันนี้เก้า
ครับเอามาลุ้นดูตัวที่สามครับว่าจะเป็นอะไร ปิด อ้าวน้องบูมว่าเป็นอะไร
ศูนย์ครับ
ศูนย์โอ้ อ้าว อ้าว สามตัวมาแล้วน้องบูมเป็นเลขอะไร
ศูนย์ครับ
เป็นเลขอะไรลูก
หนึ่งเก้าศูนย์
หนึ่ง
เก้าศูนย์ครับ
เก้าศูนย์ ตัดสองตัวก็มี หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ เก้าศูนย์
ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์
อืม เก้าศูนย์อ่าเอา เอฟ ซี ครับเลขถูกน้องบูมมื้อนี้จุดได้นะครับเนาะ อ่าหนึ่งเก้าศูนย์ครับตัดเลนสองตัวก็มีหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์นะครับเนาะสามตัวกลับเอาเด้อครับ เอฟ ซี ครับเป็นได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะครับเนาะ ครับ ครับ เอฟ ซี ครับสรุปเลขธูปน้องบูมมื้อนี้เนาะครับเนาะ ได้มาสามตัวนะครับเมื่องวดที่แล้วน้องบูมจุดได้สองสองสี่ วันนี้น้องบูมมาจุดได้หนึ่งเก้าศูนย์ครับตาเด่นสองตัวก็มี หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ครับพี่ซีครับ อย่าลืมเอาหัวลงนะครับเด้อศูนย์กับเก้าเออหกกับเก้านะครับเนาะ หกกับเก้ามันเอาหัวขึ้นหัวลงเอานะครับเนาะแอดบอกเขียนลงให้คันมันออกหกศูนย์ก็แสดงว่าน้องบูมเลขทูปน้องบูมเข่าครับ เอฟ ซี ครับ นะครับ เอฟ ซี ครับเลขธูปน้องบูมเมื่อนี้นะครับเนาะได้มาหนึ่งเก้าศูนย์ครับ เอฟ ซี ครับแล้วก็สองตัวตาเล่นออกมาแล้วก็มีหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ครับ เอฟ ซี ครับ สำหรับหกศูนย์ให้ เอฟ ซี เอาหัวลงเอาเด้อครับเด้อ เอาหัวขึ้นหัวลงเนาะครับเนาะครับมันออกหกศูนย์กับซีเมนว่า ได้คือเก่าครับเพราะว่าเป็นเลขธูปเอาหัวขึ้นหัวลงเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ก็มักกระจัดขัดกระพานมักชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับทางช่องพ่อไสวพารวยนะครับ เอฟ ซี ครับ สิตามต่อน้องบูมออกพรรษาพอดีเนาะครับเนาะขั้นออกพรรษาแล้วนี่หรือว่าก่อนออกพรรษานี่มีโอกาสจะได้พาน้องบูมไปคำชะโนดครับพี่ครับคือรับปากน้องบูมไว้แล้วนะครับเนาะว่าสิ ต้องได้ไปเมื่อใดมือหนึ่งครับพี่ครับแต่แบบก่อนออกพรรษาด้วยครับเด้อ ให้น้องบูมพาน้องบูมไปย่างเลาะเบิ่งอยู่ในคำชะโนดว่าสิน้องบูมสิไปบอกจุดต่างๆเอียงต่างๆที่คอนขึ้นมาเพราะว่าน้องบูมยังจำได้อยู่ครับ เอฟ ซี ครับยังบ่ทันได้ลืมนะครับเนาะ เพราะว่าเด็กน้อยอายุสิบปีกว่าปีนี่ยังบ่ทันได้ลืมครับ เอฟ ซี ครับยังจำอดีตชาติได้อยู่ว่าสั่นว่าเพิ่นว่าเนาะครับเนาะ ก็ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะครับเด้อออกพรรษานี่นะครับเนาะทำบุญอยู่กับบ้านเจ้าของทำบุญให้กับตัวเองนะครับเด้อแผ่เมตตากับตัวเองให้บุญกุศลนั่นเป็นของตัวเองครับก็ขอให้ เอฟ ซี ของพ่อไสวทุกคนจงร่ำจงรวยจงเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเป็นเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนาให้สมบูรณ์รูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติทุกทุกคนขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีงามครับ